เคล็ดลับสร้างชีวิตแบบที่คุณปรารถนาค่ะ อยากได้เคล็ดลับดีๆมาฟังคลิปนี้เลยนะคะ การที่คุณจะได้ผลลัพธ์แบบที่คุณปรารถนา ข้อที่1เลยนะ คือคุณต้องเป็นคนที่รู้คุณค่าของตัวคุณเอง เวลาคุณรู้คุณค่าของตัวคุณเองเนี่ย แน่นอนคนอื่นก็จะรู้สึกกับคุณด้วยว่า เวลาคุณทำอะไรอ่ะมันดูมีพลัง มันดูมีเสน่ห์ มันดูมีความมั่นใจ และเนี่ยเป็นคุณสมบัติพื้นฐานเลยนะคะ ที่คุณจะสามารถได้สิ่งที่คุณปรารถนา ดังนั้นรู้คุณค่าตัวเองก่อนนะคะ สิ่งที่2ค่ะหัดชื่นชมยินดีตัวเองและผู้อื่น ข้อนี้สำคัญจริงๆนะคะ คุณรู้ไหมว่าคนเก่งคนสำเร็จทุกคนล้วนแล้วแต่ชื่นชมข้อดีของตัวเอง และชื่นชมข้อดีของผู้อื่น ไม่เปรียบเทียบค่ะ ถ้าเกิดคุณอยากได้ทุกสิ่งที่ปรารถนา คุณต้องดึงดูดเข้ามาผ่านการชื่นชมยินดี นี่คือกฎแห่งแรงดึงดูดที่คนระดับโลกหลายคนใช้กันแล้วสร้างแรงปรารถนามากยิ่งขึ้น ข้อที่3ค่ะ คือคุณต้องมีโมเดลลิ่งค่ะ คุณต้องมีต้นแบบค่ะ และคุณต้องรู้สึกถึงการเป็นเหมือนต้นแบบ เขาคิดอะไร เขาพูดอะไร เขาสร้างสิ่งที่ปรารถนาเนี่ย เขารู้สึกยังไงนะ ทำไมเขาถึงแบบกล้าคิดสิ่งที่ยิ่งใหญ่ อย่างเจฟเบโซสอย่างเงี้ย กล้าคิดได้ยังไงที่จะแบบสร้างบ้านอยู่ที่ดาวอังคารอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม เขาคิดอะไร เขารู้สึกอะไร แล้วคุณสวมการเป็นเหมือนมีเจฟเบโซสในร่างคุณ ถ้าเขาคือต้นแบบของคุณ เดินคิดพูดทำ รู้สึกเหมือนเป็นเขา แบบนี้จะดึงดูดสิ่งที่ปรารถนามากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อที่4ค่ะ คือการวางแผนการเงินค่ะ สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ปรารถนา แต่คุณไม่เริ่มต้นที่จะออมเงินให้เป็นแบบซิกจาแบบที่ T. Harv Eker สอน คุณสามารถหาข้อมูลได้ใน YouTube นะคะ ถ้าเกิดคุณไม่เริ่มแบ่งเงินวันนี้ ออมเงินวันนี้ อนาคตที่คุณจะมีสิ่งที่ปรารถนาเป็นไปได้ยากค่ะ ต้องพูดกันตามตรง ดังนั้นเรียนรู้วิธีบริหารเงิน แม้แต่ตอนนี้มีน้อยก็ออมน้อย มีเยอะก็ออมเยอะ ไม่ออมมีโอกาสถังแตกสูงนะคะ T. Harv Eker บอกไว้ไม่ใช่ครูซันไรส์นะคะ ข้อที่5นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมีชีวิตแบบที่คุณปรารถนาแล้วก็นี่คือคีย์สำคัญที่คนสำเร็จใช้กันทุกคนค่ะ เหมือนที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์บอกจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ นั่นหมายความว่าพิมพ์เขียวในหัวของคุณเกี่ยวกับเรื่องราวที่คุณปรารถนา มันต้องชัด มันต้องเป็นเรื่องราวความฝันที่คุณปรารถนา มันต้องชัดเจน คุณอยากจะไปเที่ยวที่นี่มันต้องชัดเจน เป้าหมายปีนี้มันต้องชัดเจน มันต้องมีภาพพิมพ์เขียวในหัวของคุณ อารมณ์เหมือนแปลนบ้านนะคะ คุณจะสร้างบ้านไม่ได้ถ้าคุณไม่มีแปลน วิศวกรจะทำงานร่วมกันกับคุณไม่ได้ ดังนั้น พิมพ์เขียวในความรู้สึกของคุณมันต้องชัด แล้วร่างทุกอย่างออกมาเป็นรูปร่าง และเขียนวิธีการที่จะทำมันค่ะ และไม่นานค่ะ สิ่งที่ปรารถนาเป็นจริงแน่นอน สิ่งที่ครูพูดมันมีคนทำได้จริง ลูกศิษย์ครูค่ะ จากคนขายร้านอาหารอีสาน ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้เรียนรู้กับครู 3 เดือนเท่านั้นที่เรียนรู้กับครูฟรีนะคะ หน้าเพจเขาชื่อพี่เปิ้ลนะคะ ขายของที่อยุธยา ปรากฏว่าเธอได้ไอเดียผ่านการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เริ่มชื่นชมตัวเอง เริ่มมีการใช้โมเดลลิ่ง เริ่มใช้เนี่ยจินตนาการ เริ่มรู้สึกว่าจะได้รับไอเดียดีๆ จูนพลังอยู่ด้านบวกค่ะ กลายเป็นว่าเธอได้ไอเดีย ขายบุฟเฟ่ปลาทับทิมนะคะ ประมาณบุฟเฟ่หัวละ 199 บาท ตอนนี้คนนะคะเนืองแน่นร้านเธอเลย จากตอนแรกเนี่ยต้องบอกว่าทั้งอาทิตย์เนี่ยแทบขายไม่ได้เลย แต่หลังจากที่ได้เรียนรู้ชีวิตเปลี่ยนค่ะ จากเคยโดนมิจฉาชีพดูดเงินไปล้าน วันนี้ชีวิตดีขึ้นเป็นกองเลยค่ะ เห็นไหมคะ คนเราเคยมีข้อผิดพลาด แต่สามารถที่จะสร้างใหม่ แล้วดึงดูดสิ่งที่ปรารถนาใหม่ได้ ขอบคุณพี่เปิ้ลนะคะ ขออนุญาตแบ่งปันเรื่องราว ถ้าคุณกำลังสร้างชีวิตและธุรกิจแล้วก็คุณอย่ารีรอที่จะทำมัน คุณสามารถขอคอร์สฟรีที่พี่เปิ้ลเรียนได้นะคะ ที่ @ครูซันไรส์6969 ชื่อว่า 21 วันที่ดีที่สุดในโลก ครูหวังใจว่าพวกคุณจะได้รับสิ่งที่ปรารถนา และมาช่วยแบ่งปันเรื่องราวดีๆกับผู้คนต่อไปที่นี่มัลดีฟส์ค่ะ
ขอบคุณครูซันไรส์ที่ให้แรงบันดาลใจ I'm naughty ครูจุดไฟในหัวใจเติมพลังให้ลุกขึ้นใหม่